สวัสดีค่ะ ช้างน้อยทันสื่อวันนี้พบกับพี่ฟ้าใส
และพี่มากกี้ค่ะ ถ้าพูดถึงสื่อที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่ในตอนนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นสื่ออินเทอร์เน็ต
ซึ่งเราก็ใช้กันอย่างแพร่หลายและใช้กันทุกเพศทุกวัย
แต่จะใช้อย่างไรให้ปลอดภัย ด้วยเหตุนี้จึงมีการกำหนดวันอินเทอร์เน็ตปลอดภัยขึ้น
ซึ่งมีความสำคัญอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ
Safer Internet Day หรือ ซิด คือวันส่งเสริมอินเทอร์เน็ตปลอดภัย Together for a Safer Internet
ซิด จัดขึ้นครั้งแรกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยหน่วยงานสหภาพยุโรป เพื่อส่งเสริมการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย มีความรับผิดชอบ และสร้างพื้นที่ออนไลน์ที่มั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กและเยาวชน
ในประเทศไทย คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้วันอังคารสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันส่งเสริมอินเทอร์เน็ตปลอดภัยแห่งชาติ เพื่อให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมออนไลน์ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน
ทำไมซิดจึงสำคัญ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเฉลี่ย เจ็ดชั่วโมง ห้าสิบแปด นาทีต่อวัน แต่ยังขาดทักษะรู้เท่าทันสื่อ ทำให้ตกเป็นเหยื่อของภัยออนไลน์ เช่น ข่าวปลอม การล่อลวง ฉ้อโกง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ คุกคามทางเพศ และเข้าถึงข้อมูลที่ผิดกฎหมายและเป็นอันตรายต่างๆ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีในประเทศไทย เคยถูกล่วงละเมิด แสวงหาประโยชน์ทางเพศออนไลน์ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งมาแล้ว แต่มีเพียง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ที่แจ้งความดำเนินคดี หรือขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ มีความเสี่ยงที่ต้องการการปกป้องคุ้มครองเป็นพิเศษ
จำเป็นต้องมีกฎหมายที่ทันต่อเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลง การเสริมกำลังและพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่พัฒนา เอ็ม ไอ ดี แอล ให้ประชาชน
เป็นความจำเป็นเร่งด่วนและต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน รวมถึงภาคธุรกิจ เพื่อสร้างโลกออนไลน์ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน
วัตถุประสงค์ SIDTHAILAND สองพัน ยี่สิบห้า หนึ่ง พัฒนากลไกภาครัฐ เพื่อเสริมความสามารถในการป้องกัน คุ้มครอง และช่วยเหลือผู้เสียหายอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
สอง ปรับปรุงกฎหมายเพื่อป้องกันและรับมือภัยคุกคามออนไลน์ พร้อมคุ้มครองผู้ใช้อย่างครอบคลุม
สาม กระตุ้นภาคเอกชนให้ดำเนินการอย่างรับผิดชอบและร่วมมือในการปกป้องผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจากภัยออนไลน์
สี่ เพื่อสร้างความร่วมมือระดับอาเซียนในการแก้ปัญหาภัยไซเบอร์ข้ามพรมแดน
ห้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนในฐานะผู้นำรุ่นใหม่ เพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยออนไลน์
หก สร้างองค์ความรู้กับคนทำงานด้านเด็ก นักวิชาการ และความตระหนักรู้เรื่องภัยออนไลน์ เพื่อการป้องกันในระดับบุคคล ชุมชน และระดับชาติ
สำหรับงานวันส่งเสริมอินเทอร์เน็ตปลอดภัยแห่งชาติ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีคอนเซปต์ สาม เอส ดังนี้ Safe Smart Strong
Safe ป้องกันตัวเองจากภัยออนไลน์
Smart ฉลาดใช้งานอย่างสร้างสรรค์
Strong เข้มแข็งในการรับมือและสามารถปรับตัวฟื้นฟูได้เมื่อประสบปัญหา แล้วกลับมาพบกับช้างน้อยทันสื่อได้ใหม่ในครั้งหน้า
ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ